สวัสดีค่ะ ก็มากันอีกนะคะในคลิปที่สอง ความรักในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองไว้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไร โอ้โอ ความรักของคุณเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ ใครนะคะที่อยู่ไพ่ทีมที่สองหรือกลุ่มที่สองหรือกองที่สองนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่ายังไงนะคะ ต้องพยายามดึงตัวเองออกมานะคะ จากวังวนของความรู้สึกนะคะ น้อยใจ เสียใจ ซึมเศร้า รู้สึกโหยหาความรักเก่าๆ ความรักในอดีตที่มันยังลืมไม่ลง ลืมไม่ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมัน มันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คุณจะต้องลุกมันขึ้นมานะคะ ไม่เอาตัวเองนะคะ ไปจมอยู่กับคนรักเก่า อดีตเก่าๆ ภาพเก่า ทุกอย่างอะ ถึงเวลาที่จะเปิดใจละ ควรขยับตัวมาจากวงจรเดิมๆ วิถีความคิดเดิมๆ ทุกอย่างมัน มันทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ มันทำให้เรารู้สึกจมอะ จมอยู่กับน้ำตา เสีย เสียใจอย่างสุดซึ้ง ตรงนี้แบบถึงเวลาแล้วอะค่ะ ว่าเราควรที่จะหันกลับมารักตัวเอง ทิ้งมันไปเลยในอดีตที่มันขื่นขม อดีตที่มันแบบทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ ลองลุกขึ้นปฏิวัติตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง จัดการจัดแจงจัดการแต่งเนื้อแต่งตัวเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนทุกอย่าง ถึงแม้ว่ามัน แบบอาจจะบอกอาจารย์นกพูดง่ายนะ มันทำยากจริงค่ะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าคุณทำมันได้นะคะ คุณจะพบอะไรที่มัน มันดี ดี ดีกับชีวิตคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตฉันมีค่านะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กลุ่มสองนี้หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมากอดตัวเอง เปลี่ยนทุกอย่าง ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกคนที่จากเราไปหรือคนเก่าเนี่ยรู้สึกเสียดายเรา อย่างนั้นนะคะ มันจะเป็นความสะใจ มันจะเป็นความอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ได้เลิกลา หรือไม่ได้จมอยู่ในอดีตนะคะ เป็นความรักที่ เอ่อ เป็นครอบครัว ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ ยังคุยกันอยู่ ยังอะไรกันอยู่ แต่เริ่มมีความระหองระแหง เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็กลับไปนะคะ กลับไปปรับจูนเข้าหากันนะคะ ปรับจูนเข้าหาหากัน อะไรที่มันหนัก อะไรที่มันหน่วงก็ อ่า หัดละกันบ้าง อ่า คุยกันให้รู้เรื่องนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่ามันจะเกิดการที่จะเดินจากกันนะคะ ดังนั้นอย่าให้เกิดเช่นนั้นนะคะ ฝากไว้นะคะ